ค่ามาตรฐานของฟอสฟอรัสในร่างกายนะคะ เมื่อดูจากใบตรวจเลือดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า นะคะ ค่าปกติหรือค่ามาตรฐานความหมายเดียวกันนะคะ ค่าปกติ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ถ้าผลเลือดของเราฟอสฟอรัสเกิน ห้าจุดห้า นั่นหมายถึงว่าค่ามากเกินไปและเราต้องปรับลดนะคะ เราต้องเน้น มาทานอาหารที่มีปริมาณฟอสฟอรัสต่ำนะคะ ส่วนถ้าเรา ต่ำกว่า สามจุดห้า ก็แสดงว่า ค่าฟอสฟอรัสในเลือดของเราต่ำ ต่ำไปก็ไม่ดี สูงเกินไปก็ไม่ดีนะคะ เราควรจะพยายามคุมให้อยู่ในช่วง สามจุดห้า ถึง ห้าจุด ฟอสฟอรัสของท่านเกิน ห้าจุดห้า อาการที่ตามมาที่บ่งบอกง่ายที่สุดก็คือท่านจะรู้สึกคันผิวหนังคัน คัน คัน คันจากภายใน ไม่ใช่ว่าคันแบบ มันมีอะไรกัดแบบนี้ค่ะ มันจะคันยิบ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 คันทั้งตัว คัน คัน คันนะคะ ถ้าท่านมีอาการแบบนี้ท่านก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าคุณหมอท่านจะได้จ่ายยาให้ มันมียาจับฟอสฟอรัสนะคะ เพราะว่า ถ้ามันมีอยู่ในร่างกายมาก ไตเราทำงานได้น้อย เราไม่สามารถขับฟอสฟอรัสส่วนเกินออกได้เอง คุณหมอก็จะมียาที่จะช่วยให้ จับกับฟอสฟอรัสนะคะ แล้วก็ขับออกจากร่างกาย เราก็จะอาการคันต่างๆก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น การที่เรารู้ว่าค่าปกตอนนี้ค่าเลือดของเราอยู่ฟอสฟอรัสอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่า แล้วเราจะทานอาหารอะไรได้บ้าง เพื่อที่เราจะไม่ได้ไปถึงจุดที่ฟอสฟอรัสมันเกินอย่างเงี้ยค่ะ ปู่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าที่เรา ที่เรามีความรู้เรื่องนี้นะคะ เรารู้ว่าสิ่งที่เรา ต้องเผชิญค่าเลือดปัจจุบันของเราคืออะไร แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เราจะทานอาหารแบบไหนเพื่อที่เราจะ ทำให้ค่าเลือดของเราอยู่แบบนี้ เราจะไม่ไปถึงจุดที่ฟอสฟอรัสมันสูงแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ฟอสเฟตไปจับกับแคลเซียมถึงจะ สามารถขจัดออกจากร่างกายได้นะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าบังเอิญฟอสฟอรัสในเลือดของเรามีปริมาณที่สูงนะคะ แล้วมันก็ต้องการแคลเซียมอยู่ในเลือดเพื่อที่จะไปจับเข้าคู่กัน แล้วถึงจะสามารถขจัดออกจากร่างกายได้ ถ้าในเลือดเรามีปริมาณแคลเซียมที่เพียงพอ เพื่อที่จะไปจับกับฟอสฟอรัส มันก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ามันจับเข้าคู่กัน แล้วมันก็ขจัดออกจากร่างกาย แต่ถ้ามีฟอสฟอรัสสูง แต่มีปริมาณแคลเซียมที่น้อยนะคะ แคลเซียมที่น้อย มันจะเกิดอะไรขึ้น ร่างกายก็ต้องพยายามที่จะหาแคลเซียมนะคะ มันมีอยู่ในเลือดน้อย ร่างกายก็จะหาแคลเซียม หาจากที่ไหนล่ะ แคลเซียมก็อยู่ในกระดูกและฟันเหมือนกันนะคะ ก็จะไปทำหน้าที่ ร่างกายก็จะไปกระตุ้นให้ต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ท่านที่เป็นโรคไตระยะท้ายก็ต้อง อีกนิดนึงนะคะ จำชื่อไว้ต่อมพาราไทรอยด์ อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมพาราไทรอยด์จะทำงานหนักขึ้น เพื่อที่จะไปสลายแคลเซียมที่อยู่ในรูปของกระดูกนะคะ แคลเซียมที่อยู่ในกระดูกถูกสลายออกมา เพื่อที่จะจับกับตัวฟอสฟอรัสหรือฟอสเฟตจับในปริมาณที่เท่าๆกัน แล้วถึงจะสามารถขับออกจากร่างกายได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อร่างกายมีการสลายแคลเซียมออกมาตลอด ออกมาเยอะนะคะ แคลเซียมในกระดูกก็จะน้อยลง นั่นก็คือท่านจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นกระดูกพรุน กระดูกเปราะ กระดูกบางได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เหตุผลหนึ่งที่ วันนี้ปูได้มานำเสนอความสำคัญของการที่ท่านต้องรู้จักฟอสฟอรัสนะคะสำหรับท่านที่เป็นโรคไตระยะท้าย ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า ท่านต้องทำความรู้จักเลยว่าฟอสฟอรัสถ้ามันถ้ามันต่ำกว่ามาตรฐานมันไม่เป็นไร เราสามารถกินเพิ่มได้ แต่ถ้ามันเกินนะคะ เกิน ห้าจุดห้า นี่คืองานที่เราต้องทำนะคะ นี่คืองานที่เราต้องทำ เราต้องรู้ว่าถ้ามันเกิน ร่างกายเราจะมีการสลายแคลเซียมเก่าที่เก็บอยู่ในกระดูก เพื่อที่จะมา จับกับฟอสเฟตที่มันเกินแล้วค่อยขจัดออกจากร่างกายนะคะ ซึ่งการที่ร่างกายเรา สลายแคลเซียมออกจากกระดูกนะคะทำให้กระดูกพรุน กระดูกเปราะ กระดูกบาง อันนี้เป็นข้อเสีย อันนี้เป็นเป็นเป็นผลผลข้อแรกนะคะ แล้วก็อีกข้อนึง อ่าร่างกายมันจะไปกระตุ้นต่อมพาราไทรอยด์ตรงนี้นะคะ ต่อมพาราไทรอยด์ต้องถูกกระตุ้นก่อนนะคะ มันกระตุ้นมันเหมือนปั๊มน้ำอ่ะทำงานทำตลอดทำตลอดตลอดตลอด มันก็จะเกิดการสภาวะที่เรียกว่าต่อมพาราไทรอยด์โต หรือต่อมพาราไทรอยด์เป็นพิษ ถ้าเป็นพิษมากหรือโตมากๆ ก็ มีความเสี่ยงว่าจะเป็นกระดูกพรุนนะคะ กระดูกเปราะกระดูกบางมาก บางท่านอาจจะต้องตัดออกนะ คุณหมออาจจะต้องพิจารณาตัดออกแบบนี้นะคะ ก็ อยากให้เล็งเห็นถึงถึงความสำคัญของฟอสฟอรัสนะคะ ถ้ามันต่ำไม่เป็นไรสามารถทานเพิ่มได้ แต่ถ้ามันสูงนะคะ แต่ถ้ามันสูง เราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้อง เราอาจจะทานอาหารที่มีแคลเซียม เสริมเข้าไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะเราต้องไปปรึกษาคุณหมอให้ให้ยาต่างๆเนี่ยคุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายนะคะเพราะว่าท่านก็จะดูจากผลเลือดของเรานะคะว่าระดับฟอสฟอรัสของเราเนี่ยมันเกินมากน้อยแค่ไหนแล้วท่านก็จะจ่ายยาอะไรให้เพื่อที่จะจับกับฟอสฟอรัสแบบนี้ค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าการที่เรา ช่วยตัวเองได้ด้วยการที่เลือกทานอาหารเรารู้ว่าอาหารแบบไหนนะที่มีฟอสฟอรัสสูงเราไม่ควรทานอาหารแบบไหนที่มีฟอสฟอรัสอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเราทานได้แบบนี้ค่ะอันนี้จะเป็นการช่วยถนอมไตอย่างหนึ่งนะคะเพื่อที่จะชะลอการเสื่อมของไตแล้วก็ยืดระยะเวลาการฟอกไตออกไปได้อีกนะคะอันนี้ปู